อุ้ยน่ากลัวแท้นึกว่าอะไร
เป็นพี่ชวีนะครับ คนเยอะไหมเนี่ย
ประมาณ 80 90
อ๋อพอ อันนี้200กว่า
เอามา200กว่า
206 ชุดแบ่งกันได้สบาย เสื้อผ้าก็เปิดตลาดนัดเหลืออยู่แหละ อันนี้เป็นผู้ประสานงานผ่านแม่หน่อยมานะครับ พี่ชวีนะครับ ส่วนมากพี่น้องเรามาจากไหนกาบเชิงป่ะ
กาบเชิงมาจากแนงมุด
ฮะ
แนงมุดตำบลแนงมุด
แนงมุด
จ้ะ
กาบเชิงสรินมาอยู่กันกี่วันแล้วนี่
มาอยู่
ตั้งแต่วันแรกวะ
วันแรกอยู่ปราสาท3 วัน
อ๋อปราสาทอันนี้รอบสอง
ย้ายมานี่ตรงนู้นมาคืนมาถึง <laughs> คืนมาถึงย้ายมานี่
อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงบรรเทาทุกข์206 ชุด แล้วก็เสื้อผ้า และพี่ชวีก็จะเปิดตลาดนัดนะครับ
ตลาดนัดขาย
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่
ไปกันต่อด้วย
เยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก
ไม่เป็นไรครับได้แล้วโอเคเราฝากเป็นกำลังใจ
จ้า
กำลังใจจากองค์อิงแล้วก็ครอบครัวครับผมอันนี้เป็นพี่น้องมาจากสุรินทร์กาบเชิงอะไรนะ
ตำบลแนงมุด
ในมุดย้ายสองรอบจากปราสาทมานี่ว่าน่าจะอีกหลายวัน พอปลอกปอกแป๊กแป๊กแป๊กปอกอยู่อันนี้แสดงว่าส่งสุภาพบุรุษไปหาแนวให้วัวแล้วใช่ไหมเอาครับเป็นกำลังใจครับพี่น้องโอเคครับครับ